วันที่ 1ของการออกมาเรียนต่างจังหวัดเช้านี้เริ่มต้นด้วยการตื่นนอนบนรถไฟที่เดินทางมาจากหาดใหญ่สู่ศาลายา ตื่นมาก็กินขนมที่ตุนไว้มันอร่อยมากและเราดีใจที่ได้กินของอร่อยและเพิ่งสังเกตได้ว่าน้ำของเราหมดแล้วเมื่อใกล้ถึงที่หมายของเหนือแล้วก็เตรียมตัวอำลาผู้ร่วมเดินทางของเหนือด้วยในครั้งนี้
ตอนนี้เราถึงแล้วทุกคนสถานีศาลายา ดินแดนที่เราต้องเติบโตอีกประมาณ4 ปี
จากนั้นเหนือก็ขึ้นรถเมล์สาย 547 ตรงเข้าสู่กรุงเทพใช้เวลาในการนั่งรถเมล์เพียงแค่1ชั่วโมงจากนั้นเราก็ถึงกรุงเทพ
ลุงสวัสดีครับ
เหนือก็ได้กินข้าวล่าสุดก็ตอนเย็นเมื่อวานจนตอนนี้หิวข้าวมากเลยจากนั้นเหนือก็ออกไปข้างนอกเดินทางกับรถเมล์สายหนึ่งด้วยความที่เป็นตอนเย็นคนทำงานนักเรียนก็กลับบ้านกันทำให้รถติดมากขึ้น
ใส่แมสแล้วรู้สึกว่ามันหายใจไม่ค่อยออกนะฮะไม่ค่อยได้ใส่แมสเท่าไหร่
เราได้นัดเพื่อนไว้คนหนึ่งที่อิสรภาพเหนือเลือกเป็น MRT เพราะความรวดเร็วกว่า จากนั้นเหนือก็นั่งรอเพื่อนที่กำลังจะมา หลังจากที่พบเพื่อนเหนือก็ไม่ถ่ายอะไรมากมายเพราะว่าอยากให้ความเป็นส่วนตัวกับเพื่อนและเหนือมากกว่า
นี่เพิ่งส่งเพื่อนเสร็จนะฮะเมื่อกี้เพื่อนกับเหนือเนี่ยไปเดินที่แถวพระนครแล้วก็กินข้าว กำลังกลับบ้าน ปวดเท้ามากวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมีไปไอคอนสยามต่อ
เมื่อส่งเพื่อนเสร็จเหนือก็มีไปไอคอนสยามต่อเพื่อพบกับพี่เบสและพี่เบสก็พาไปหาโบกัสที่ทำงานอยู่จนดึก จากนั้นเราก็กินข้าวด้วยกันก่อนจะกลับบ้านก็แวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนิดหน่อยหลังจากที่ซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกับพี่เบสเสร็จก็กลับบ้านเลย